สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่นะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะรีโนเวทไว้แล้วค่ะ สวยเลยทีเดียวนะคะ เพิ่งรีโนเวทเสร็จนะคะทุกท่านใหม่ๆเลยทีเดียว ทำเลอยู่ใกล้เมืองด้วยนะคะ อยู่บ้านหนองขามค่ะ อยู่ในโซนของบิ๊กซีสันตพลก่อนถึงค่ายเสนีรณยุทธ์นะคะ พื้นที่ขนาด 56 ตารางวาค่ะ ราคา 1,690,000 บาท ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยกำลังพอเหมาะเลยนะคะทุกท่านบ้านหลังขนาดกำลังพอดีค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ 56 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยให้เยอะด้วยนะคะ อยู่ในทำเลที่ดีเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท อยู่ใกล้ตลาดไทยสิรินะคะ อยู่ใกล้แมคโคร อยู่ใกล้สถานศึกษาหลายๆแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม วิทยาลัยสันตพล โรงเรียนเซนต์แมรี่ เป็นต้นนะคะ ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามและนัดชมตัวบ้าน ติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อสะดวกทั้งสองฝ่าย ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ